กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะ K2 นะก็วันนี้จะมารีวิวตัวละครตัวนี้นะ เป็นตัวละครที่เขา collab กับ นักร้องนะใช่ปะอันนี้ผมเองก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ฟังเพลงนะ เป็นนี่นะ แต่ว่าคนไทยส่วนมากเขาจะเรียกว่าจานแดงนะ <laughs> คือออฟไฟนี้คือ ผมอันนั้นลืมเอาออกนะก็ damage มันคงเพิ่มไม่เยอะหรอกทุกคน มันจะคูณ2ใช่ปะ เดี๋ยวขอ spawn มอนเยอะๆก่อน ก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานๆแล้วกันเนาะ พอดีไม่มีคอนเทนต์อะ ไม่รู้จะทำอะไรนะ เรามาดู skill กันนั้น นี่นะเป็นสายฟ้านะทุกคนนะ ขอดูอีกรอบหนึ่งโอเค อัพเป็นขั้น2คือขั้น3เปลี่ยน skill เป็นอะไร โอ้เสียงดังว่ะ มันเหมือนอันนั้นเลย เป็นแท่งสีทองนะ เหมือนอะไรนะคนในวันพีซนะที่ใช้ผลทองอ่ะ ผลทองคำอ่ะ เป็น skill คล้ายๆกันนะ แต่อันนี้เป็นนักร้องนะ นี่นะ มันจะเป็นการอันนี้นะ โอเค อัพขั้นต่อไป มันอัพกี่ขั้นอ่ะ5ขั้นเองนะ อัพขั้นสุดท้ายเป็น skill นะ ระยะ80 damage 500วินาที5วิก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ น่าจะใช้ได้อยู่แหละทุกคน ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับมือใหม่นะ ก็ง่ายนะ อีเวนต์ใหม่คือง่ายมากนะทุกคนลงรอบเดียวก็ได้เลยนะตัวละครเดียว เรามาดู skill กันก็ขอโทษด้วยดีมันที่มัน lag นะคือโทรศัพท์กากนะ นี่นะเป็นเหมือน skill ที่2นะแต่ว่าเป็นแบบพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็เยอะหน่อยนะ นี่นะ ก็น่าจะประมาณนี้ จบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนเนาะเดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผม คิดคอนเทนต์ไล่ออกเดี๋ยวผมมาถ่ายแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากดติดตามผมด้วยนะก็ขอบคุณสำหรับ380กว่า sub นะก็ดีใจมากๆนะ ก็ผมจะพยายามกลับมาทำคลิปแบบเรื่อยๆนะแบบทำคลิปลงบ่อยๆแล้วกันเนาะ จะไม่อู้ละไปละบ๊ายบาย